อันนี้ต้นพริกงาช้างนะคะ แดงหมดแล้วอะค่ะ ก็ต้องรีบเก็บนะคะ เดี๋ยวมีตัวอะไรมากิน นี่ไปเก็บมะเขือเทศมาได้อีกสองลูกค่ะ เดี๋ยวมาเก็บเอาไปทำผัดกะเพราดีกว่า นี่ต้นคะน้าอ่อนนะคะ ที่ต้นอ่อนที่คลิปก่อนนั้นเอาปลูกไปแล้ว ต้นยืดหมดแล้วค่ะ ปลูกไม่ทัน คั่วพริกงาช้างเนี่ยจะเหนียวมากนะคะ แต่ว่าเก็บง่ายค่ะ คั่วยาว แต่ออกเป็นพุ่มๆเลยนะคะ ชี้ตรงเหมือนพริกชี้ฟ้าเลยค่ะ ออกเป็นแบบพุ่มๆพวงๆแบบเป็นก้อนๆเลยค่ะ เหมือนแบบเป็นช่อ ช่อหนึ่งสี่ห้าดอกเงี้ย สวยดีค่ะ เดี๋ยวไปทำผัดกะเพราสักสามเม็ดพอ ที่เหลือก็เดี๋ยวเอาไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวไปทำผัดกะเพราอะไรดีนะ อืม ผัดกะเพราไข่เจียว ไข่เจียวกรอบๆ แล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วมาผัดกะเพราถ้าจะอร่อยนะคะ ไม่ได้กินกะเพราไข่เจียวมานานแล้ว เดี๋ยวจะไปลองผัดดีกว่าค่ะ ไข่เจียวสักสองสามลูก ทอดกรอบๆ คงจะอร่อยน่าดูเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บพริกเสร็จแล้วเดี๋ยวก็กระเถิบมากระถางกะเพรา เพราะว่ากะเพราก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ คั่วเหนียวมาก แต่ไม่รู้ว่าถ้าหมดรุ่นนี้แล้วเขาจะออกอีกไหม ก็ต้องคงจะแบบว่าต้องแต่งต้นอะไรต้นบำรุงต้นใหม่อีกครั้งมั้งคะ เพราะว่าดูแล้วก็คือเขาไม่ออกอีกแล้วอะค่ะ ไม่มีดอก เดี๋ยวใช้วิธีทำสาวเอา เดี๋ยวเก็บเม็ดเขาหมดแล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าเผ็ดเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่เคยกินว่าเผ็ดแค่ไหน แต่จะลองใส่สักสองสามเม็ดพอ นี่ก็เป็นต้นกะเพราค่ะ ที่แก่มากแล้ว กินจนโกนเลย จะผัดกะเพรากินทุกสัปดาห์เลยค่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องผัดกินด้วย บางทีก็เอาไปใส่ไข่เจียวนะคะ เดี๋ยวจะผัดทั้งดอกทั้งใบเลยอะค่ะ เพราะดอกเขาอ่อนๆ กำลังกินเลยค่ะ เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ ทานคนเดียว อันนี้ watercress นะคะ ใบเป็นรูปหัวใจ กระถางหนึ่งต้องปลูกหลายๆพันค่ะ เพราะว่าพื้นที่น้อย เนี่ยค่ะ เราก็ได้ผักแล้ว